การส่งผลงานคัดเลือกเพื่อรับรางวัลของคุรุสภาประจำปี 2566 สวัสดีครับ ผมนายมานะครุธาโรจน์เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2506 อายุ 59 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2531 รับราชการ 34 ปี การศึกษาสูงสุดระดับดุษฎีบัณฑิต สาขาการจัดการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ได้รับเข้าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองนครราชสีมาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 การบริหารสถานศึกษาได้รับแรงบันดาลใจจากพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเพื่อเป็นกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจและแนวทางในการดำเนินตามคำสอนของพ่อไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายแห่งชีวิตนั่นคือ เมื่อมีโอกาสและมีงานทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆนั้นไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอถ้ายิ่งมีความใส่ใจมีความขยันและความซื่อสัตย์สุจริตก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น ความหมายและคุณค่าของชีวิตความสุข ควรเกิดจากการใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ใช้หลัก Core Value ร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ไขร่วมภาคภูมิใจซึ่งเป็นค่านิยมขององค์กรสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้งานเต็มเปี่ยมยิ่งขึ้นเพราะในชีวิตการทำงานอาจต้องพบกับอุปสรรค หรือความท้อแท้อยู่บ้างแต่ถ้าหากกรอบความคิดขององค์กรนั้นชัดเจนตั้งแต่ต้น ทุกคนจะสามารถเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับการทำงานได้ และรู้สึกถึงความหมายของการทำงานแต่ละอย่างว่าเราทำงานเพื่ออะไร และมันไม่ได้มีความหมายต่อตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังมีความหมายต่อองค์กรอีกด้วย เพราะทุกคนต่างก็เป็นฟันเฟืองชิ้นสำคัญ ที่ช่วยขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมาย เมื่อทุกคนเข้าใจในสิ่งนี้ก็จะลุกขึ้นได้ใหม่ทุกครั้งที่คุณล้มได้อย่างแน่นอน การคิดนวัตกรรม การบริหารงาน สิ่งที่คำนึงถึงคือ ฉันเป็นใคร เราเป็นใคร เรามีอะไรบ้าง ต้นทุน เรามีใครเป็นพันธมิตร คนทำงานได้ดี ต้องได้ทั้งเพื่อนและผลงาน จากผลการปฏิบัติงานและผลการอุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่วิชาชีพ ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงาน และเป็นหลักฐานอ้างอิงได้ โดยการตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่เกิดขึ้นกับการพัฒนาของผู้เรียน บุคลากร และชุมชนเป็นหลัก ด้วยความสำนึกในความเป็นข้าราชการขององค์พระมหากษัตริย์ ได้กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ข้าพเจ้ามุ่งมั่นปฏิบัติตนอยู่ในหลักแห่งคุณธรรม ปฏิบัติหน้าที่ราชการ สนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความจงรักภักดีสูงสุด ด้วยความกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ในการทำงานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความเชื่อว่าผู้บริหารสถานศึกษา ถือเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญที่สุดในสถานศึกษา ที่สามารถบันดาลให้การปฏิรูปการเรียนรู้ในโรงเรียนเกิดขึ้นได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ ครบถ้วนกระบวนการ เพราะผู้บริหารโรงเรียนคือผู้นำที่จะชี้นำสั่งการ และวางกรอบทิศทางการบริหารจัดการในโรงเรียน ที่เป็นไปตามกฎหมายตามแนวนโยบายของรัฐ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ สร้างแนวคิดกำหนดวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์ และวิธีการทำงานที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ มีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการศึกษา ใฝ่รู้และติดตามข้อมูลข่าวสาร ให้ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลง โดยการตัดสินใจในลักษณะของการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสถานศึกษา ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน มีการสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการศึกษา โดยใช้นวัตกรรม รูปแบบมานะโมเดล มาใช้ในการบริหารสถานศึกษามาโดยตลอด ในปีพ.ศ. 2562 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ได้พัฒนานวัตกรรมรูปแบบการบริหาร มานะโมเดล เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพ M Management การบริหารจัดการ มีการกระจายอำนาจการบริหารตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารงานงบประมาณ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงานทั่วไป เพื่อกระจายอำนาจการตัดสินใจ ลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน สะดวก รวดเร็ว มีคุณภาพ ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล A Assignment การมอบหมายงาน การมอบหมายงานคือหัวใจสำคัญที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ มอบหมายงานให้ตรงคน ตรงงาน ตรงวิชาเอก ตรงความถนัด และความสามารถ เพื่อให้ผู้ที่ได้รับมอบหมายงานทำงานอย่างมีคุณภาพ และทำงานอย่างมีความสุข ตามคำที่ว่า Put the right man on the right job N Network การสร้างเครือข่าย ถือเป็นปัจจัยสำคัญของการพัฒนาองค์กร มองเห็นจุดหมายในอนาคตที่เป็นภาพเดียวกัน มีการรับรู้และเข้าใจไปในทางเดียวกัน และมีเป้าหมายเดียวกัน เพื่อทำให้กระบวนการขับเคลื่อนเกิดพลังเป็นเอกภาพ ทำให้เกิดการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไข และร่วมภาคภูมิใจ A Achievement ความสำเร็จร่วมกัน ภาพความสำเร็จร่วมกันของโรงเรียนเมืองนครราชสีมา ได้แก่ ศักยภาพของนักเรียน สมรรถนะของครู สมรรถนะของผู้บริหาร คุณภาพของโรงเรียน และการยอมรับการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน S Sufficiency Economy เศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการสถานศึกษาบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการในการดำเนินการ การวิเคราะห์ความพอประมาณ ด้านงบประมาณที่จะต้องใช้ในการดำเนินโครงการ ความพอเพียงของครูและบุคลากร คุ้มค่า ประสิทธิผล และประสิทธิภาพ มีการวางแผนการทำงานตามวงจร PDCA เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับการทำงาน คำนึงถึงความเหมาะสมกับผู้เรียน และประโยชน์สูงสุดที่ผู้เรียนควรจะได้รับ ปลูกฝังให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ เพราะการเรียนรู้คือชีวิต เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นตลอดเวลาและตลอดชีวิต ช่วยทำให้บุคคลเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ความคิด ทัศนคติ และการกระทำ จากอุดมการณ์และความมุ่งมั่นในการทำงานของข้าพเจ้า เริ่มจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหาร และการจัดการเรียนการสอน โดยยึดรูปแบบมานะโมเดล จนได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง เป็นแบบอย่างการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2552 ตลอดระยะเวลา 33 ปี ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เสียสละอุทิศตนทำคุณประโยชน์แก่ประชาชน สังคมและประเทศชาติ จนมีผลงานที่โดดเด่น เป็นที่ประจักษ์จนได้รับรางวัล ยอดครูผู้มีอุดมการณ์ ครั้งที่ 12 พ.ศ. 2561 ระดับดีเด่น โครงการตามรอยเกียรติยศครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณครู รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค ประจำปี 2554 ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวด Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา 2554 ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษา เกียรติบัตรยกย่อง คุรุสดุดีประจำปี 2556 และประจำปี 2560 ได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ผู้บริหารโรงเรียนในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษาระดับประเทศ ประจำปี 2557 จากมูลนิธิยุวเสถียรคุณ ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2558 สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และได้รับการเลื่อนวิทยฐานะเป็นผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ เชิงประจักษ์ ปี พ.ศ. 2554 และได้พัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยผสมผสานสาระความรู้ด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วนสมดุลกัน รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรมค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไว้ในทุกวิชา โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ บริหารจัดการโรงเรียนโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตประจำวัน อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข มีทักษะวิชาการ โดยปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน ได้ส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ให้มีภาวะผู้นำกล้าแสดงออกในทางที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนได้รับรางวัล MOE Awards สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2558 จากกระทรวงศึกษาธิการ และผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2559 โรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2553 ประจำปีการศึกษา 2557 และประจำปีการศึกษา 2561 จากการที่ได้รับรางวัลพระราชทานติดต่อกัน 3 ครั้ง ภายในระยะเวลา 10 ปี จนได้รับโล่รางวัลพระราชทานยั่งยืนในปีการศึกษา 2561 และนักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับประถมขนาดใหญ่ประจำปีการศึกษา 2554 และเมื่อย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ก็ได้สืบสานอุดมการณ์ มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร บริหารจัดการ โดยใช้นวัตกรรมรูปแบบมานะโมเดล มาขับเคลื่อนการพัฒนา จนได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลรายการ Thailand Music Championship 2019 ได้รับรางวัลชนะเลิศ Bass Battle Junior TWMC 2019 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Marching Show Band Junior Class TWMC 2019 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง Drum Battle Junior TWMC 2019 ได้รับรางวัลรายการ Thailand World Music Championship 2020 สมาคมวงโยธวาทิตโลกแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมพละศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภท Marching Show Band Junior Class รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา ในงานการประกวดวงโยธวาทิตโลก ชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย Thailand World Music Championship 2020 ได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง การประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์นครชัยบุรินทร์ประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรรัตน์ขัตติราชนารี วงโยธวาทิตระดับประถม จังหวัดนครราชสีมา ประเภทมาร์ชิ่งพาเหรด รางวัลทุกรางวัลเป็นหลักฐานอ้างอิงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ด้วยความสำนึกในความเป็นราชการขององค์พระมหากษัตริย์ ที่ข้าพเจ้ามุ่งมั่น ปฏิบัติตนอยู่ในหลักแห่งคุณธรรม มีความยึดมั่นต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและปฏิบัติหน้าที่ราชการสนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยความจงรักภักดีสูงสุด ด้วยความกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน และผลสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน และที่สำคัญที่สุด ตัวผู้บริหารต้องตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับการพัฒนาของผู้เรียน บุคลากร และชุมชน เพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนสืบไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนโดยย่อ เกิดการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนเพื่อพัฒนาสมรรถนะการอ่าน การสื่อสาร และการคิดแก้ปัญหา ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิด มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดอยู่ในระดับดีขึ้น สวัสดีครับ